ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีมีฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวีฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีมีฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี
สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการ Twelve for Life นะครับ เที่ยงวันบันดาลใจกับเรื่องราว สิบสอง นาทีเต็มที่สร้าง passion ให้ตัวคุณนะครับ เพื่อชีวิตเพื่อความสำเร็จของคุณ ผมมงคลสันต์เกษาใสนักธุรกิจ UnileverLife ระดับ Group Executive Business Partner นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนหลายๆท่านพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือเปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิตกับ UnileverLife นะครับ ก็ผมนะครับ เอ่อ เป็น พนักงานบริษัท UnileverLife ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมพิเศษเมื่อในอดีตประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เห็นโอกาสในธุรกิจนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็ไม่ได้เปิดใจเนาะ แต่เปิดหูรับข้อมูลการทำงานเนาะของผมเนี่ยมันจะต้องไปจัดงานอีเวนต์นะ หรือถ้าเกิดพวกเรารู้กันก็คืองาน Unilever หรือเรียกว่า U Success นะ ให้กับผู้ร่วมธุรกิจนะ มานานกว่า สิบ ปีนะ ระหว่างการทำงานเนี่ยผมอาจจะไม่เปิดใจนะแต่ผมเปิดหูรับฟังนะพอผมเปิดหูรับฟังเนี่ยข้อมูลเข้ามาเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็เปลี่ยนใจที่จะ มาทำธุรกิจ UnileverLife เนาะแล้วก่อนอื่นเนาะก็คือมีคนคนนึงเนี่ยชอบพูดพูดคำคำหนึ่งเนาะก็คือคนที่คิดได้มากกว่าคนอื่นหน่อยเนี่ยชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงมากกว่าคนอื่นอย่างมหาศาลเนาะประโยคนี้เป็นประโยคของเจ้านายผมนะคุณณรัตน์คุณวัฒนากรเนี่ยพูดกับผมไว้นะมันก้องอยู่ในหูผมอยู่ตลอดเวลาว่าคนที่คิดได้มากกว่าคนอื่นหน่อยชีวิตเปลี่ยนแปลงมากกว่าคนอื่นอย่างมหาศาลเนาะแต่ถ้าคิดได้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็คงจะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะผมก็ตัดสินใจออกมาร่วมธุรกิจกับ UnileverLife เนาะสิ่งแรกที่ผมจะเปลี่ยนแปลงเนาะผมก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ่นของผมเนาะก็ผมก็ดูแลจากหุ่นของผมเนี่ยน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยหกกิโลเนาะนะก็ณปัจจุบันเนี่ย ผมสามารถกลับไปอยู่ที่น้ำหนักประมาณที่เจ็ดสิบห้ากิโลได้เนาะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงผมก็คือบุคลิกลักษณะรูปร่างเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมก็ได้ติดตามโค้ชเนาะก็คือโค้ชพี่เจอรี่โค้ชพี่หมูวิสูตรเนี่ยไปทำตลาดประเทศมาเลเซียกับ UnileverLife เนาะแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงจากการที่จะเป็นพนักงานเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจ UnileverLife เต็มตัวเนาะเป็น Business Partner เต็มตัวแล้วก็ลุยงานอยู่ที่ประเทศมาเลเซียเนาะสิ่งที่ผมได้รับก็คือว่าวันที่ผมยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมอาจจะต้องลงทุนลงแรงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะแล้วก็ไปทำงานเยอะเนาะแล้วก็วันนี้นะปัจจุบันนี้มีเวลาที่สามารถจะดูแลครอบครัวได้เนาะแล้วก็ดูแลแม่ซึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ได้นะมีเวลาให้กับท่านนะแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองเนาะมีเวลาให้กับตัวเองสามารถที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้เดินทางเมื่อไหร่ก็ได้พร้อมทั้งมีเวลาที่จะดูแลสุขภาพร่างกายมากขึ้นเนาะสามารถที่จะอยู่ฟิตเนสได้เป็นวันๆก็สามารถอยู่ได้สามารถเที่ยวหลายๆวันก็สามารถเที่ยวได้นะ สามารถที่จะมีบ้านมีรถได้เนาะ แต่การเปลี่ยนแปลงของผมเนี่ยเขาบอกว่าคำถามที่ดีเพียงแค่หนึ่งคำถามเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ตลอดกาลจริงๆเนาะการเปลี่ยนแปลงสามารถจากการตั้งคำถามแค่หนึ่งคำถามเท่านั้นเองผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะงานที่เราทำเนี่ยมันจะตอบโจทย์ชีวิตเราได้จริงๆหรือเปล่าเนาะก็สงสัยเนาะแล้วก็หลายๆครั้งก็ได้ยินคนพูดว่างานที่เราทำตอบโจทย์ชีวิตเราได้จริงๆหรือเปล่าเนาะก็มานั่งคิดเนาะเออจริงว่ะเราไม่ได้แข็งแรงตลอดชีวิตเนาะ เราไม่ได้แข็งแรงตลอดชีวิตจริงๆแล้วยิ่งพอมาได้รับข้อมูลนะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของคนวัยหกสิบเนาะยังต้องทำงานและพึ่งพาลูกหลานอันนี้เป็นข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาเลยนะว่ามีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะมีชีวิตอย่างสุขสบายหลังจากวัยเกษียณผมก็เลยเริ่มตอบโจทย์ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยงานที่ทำเนี่ยมันมีปัญหาแล้วล่ะสิ่งที่ผมนั่งคิดก็คือว่าตัดสินใจว่าเราจะขึ้นรถเมล์ผิดสายและยอมนั่งไปเรื่อยๆหรือว่าจะลงแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเนาะสิ่งที่ผมตัดสินใจคือผม ตัดสินใจลงเนาะแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะแล้วก็มาทำในธุรกิจ UnileverLife สิบปีที่ผ่านมานะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผมเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเกือบจะพลาดเนาะแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะแบบว่าล้มเหลวอีกหนึ่งครั้งก็ได้นะเพราะว่าทำธุรกิจ UnileverLife เนี่ยมันมีสามสิ่งที่เราจะต้องรักษาหลังจากการเปลี่ยนแปลงเนาะรักษาคืออะไรเราจะต้องรักษาเรื่องบางเรื่องเนาะที่จะต้องอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาเนาะเวลาเราเริ่มทำธุรกิจ UnileverLife เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าเรามักจะมีทัศนคติในการที่จะบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองเนาะเราอยากจะไม่อยากเป็นลูกน้องใครเนาะเขาบอกว่าการรักษาทัศนคติที่ดีเนี่ย ยาก ยากมากๆเนาะแต่มันยากน้อยกว่าการสร้างขึ้นมาใหม่ หลายๆคนเนี่ยรักษาทัศนคติเนี่ยไม่ค่อยดีเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดปุ๊บเราก็เอาไปทำไม่ได้นานเพียงพอนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรักษาทัศนคติได้เนี่ยผมก็มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องเล่าหนึ่งเนาะผมก็ไปฟังเขามานะแล้วเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้แล้วผมก็เฮ้ยฟังมาติดหูนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้รู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องไม่กลับไปเป็นลูกจ้างนะเพราะว่าตอนที่ผมอ่ะมาทำธุรกิจแรกๆเนี่ยผมก็อยากจะกลับไปทำเป็นลูกจ้างนะเพราะรายได้มันน้อยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ฟังก็คือว่า เขาเล่าเรื่องชาวนาเนาะชาวนาเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเขาก็พาควายนะออกไปทำนานะแล้วพอไปทำนาเสร็จแล้วก็ตอนเที่ยงก็พักกินข้าวเนาะแล้วช่วงบ่ายก็ไปทำนานะแล้วก็ตอนเย็นก็พักกินข้าวแล้วก็นอนเนาะชีวิตของชาวนาเนี่ยกับควายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเวลานะควายก็จะมีหน้าที่คือตื่นเช้ามาแล้วก็ไปทำนาทำนาเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำนาทำนาเสร็จแล้วกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็นอนเนาะ พอนั้นเสร็จมันก็นั่งคิดโอ้จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยฉลาดกว่าควายอยู่หน่อยนึงเนาะก็คือว่าเช้าตื่นมาเนี่ยเรากินข้าวเองเนาะแล้วก็ไปทำนานะไปทำนาเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวเนาะกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำงานนะไปทำงานเสร็จแล้วก็กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วเราก็นอนชีวิตของพนักงานประจำเป็นแบบนี้ ผมได้ยินปั๊บ ผมนั่งคิดเลยว่า ชีวิตเราอะแตกต่างจากนิดเดียวเท่านั้นตรงที่ว่าเจ้านายเนี่ยให้เงินเดือนของเราอะไปกินข้าวเองเนาะเพราะฉะนั้นเราฉลาดกว่าเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเรากินข้าวเองได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องรักษาทัศนคติในการเป็นเจ้านายตัวเองให้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรักษาเนาะอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องของรักษาบรรยากาศเนาะหลายๆคนเนี่ยในเรื่องของการรักษาบรรยากาศสู่ความสำเร็จเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่คิดเนาะอย่างผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่สมาธิสั้นเนาะเดี๋ยวก็อยากทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็อยากทำอย่างนี้เดี๋ยวก็อยากทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ทำอย่างนี้แต่สิ่งที่ผมคิดได้เนาะ แล้วก็คิดเป็นนะผมเคยนั่งคิดเนาะตอนนั้นเนี่ยผมในฐานะผมก็เป็นทั้งนักศึกษารามคำแหงเนาะแล้วผมก็เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เนาะผมเอนทรานซ์ไม่ติดเนาะแล้วผมก็เอนทรานซ์ใหม่จนเข้าธรรมศาสตร์ได้นะวันที่ผมเรียนรามคำแหงเนี่ยผมก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเรียนเนาะพอไปเรียนเสร็จบรรยากาศของการเรียนก็คือว่าเรียนกับตู้ทีวีเนาะแล้วก็ไม่ได้เจออาจารย์เนาะแล้วเพื่อนๆก็ชวนเนาะแล้วก็ออกไปในเรื่องของว่าเฮ้ยไม่ต้องเรียนหรอกเดี๋ยวมาเรียนที่หลังก็ได้มาอ่านหนังสือที่หลังอะไรก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าดูสถิติเนาะแล้วก็ใครรู้เนาะก็คือว่านักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยจบเข้าไปก็ประมาณสัก สามพัน คนเนาะแล้วแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะจบออกมาประมาณ สามพัน นิดๆเนาะที่เหลือก็อาจจะไม่จบอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะแต่นักศึกษารามเนี่ยสมัครไป หนึ่งแสน คนเนาะจบมาก็ปีหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น คนเนาะความแตกต่างเยอะมากเนาะก็คือว่าสมัครไปแสนทำไมจบแค่หมื่นแต่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของบรรยากาศล้วนๆนะเพราะว่าวันที่ผมเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยผมก็จะถูกบังคับเนาะให้เข้าเรียนตามฟังก์ชันต่างๆนะว่าจะต้องเรียนอันนี้ต้องเข้าเรียนอันนี้ถ้าไม่เรียนก็ไม่ไม่ไม่รู้เลยนะแต่รามเนี่ยผมฟรีสไตล์แล้วก็ freedom มากๆนะยิ่งมนุษย์มีสมาธิสั้นเท่าไหร่โอกาสที่มนุษย์จะประสบความสำเร็จก็ยากเนาะผมก็ได้เอาตัวนี้แหละที่มันเป็นแนวความคิดในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจ UnileverLife นะผมก็คือสิ่งนี้ผมจะทำก็คือผมจะเข้าประชุมไม่ขาดเนาะ แล้วก็ผมก็จะฟังซีดีไม่ขาดเนาะแล้วก็อ่านหนังสือไม่ขาดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพอเข้ามาทำธุรกิจนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเข้าประชุมหรอกไม่ต้องฟังซีดีหรอกแล้วก็ไม่พัฒนาตัวเนาะสิ่งที่มันทำให้เราอ่ะหลุดออกจากทัศนคติที่ถูกต้องก็คือเรื่องของบรรยากาศเนาะหลายๆคนน่ะไม่ยอมอยู่ในบรรยากาศเนาะแล้วยิ่งยุคนี้เนาะบรรยากาศมันพาไปเนาะยุคนี้เป็นยุคโควิดเนาะก็เตียงดูดวิญญาณก็จะพาให้เราเนี่ยนอนได้มากขึ้นเนาะแล้วเราก็สามารถทำสิ่งที่ไร้สาระได้ค่อนข้างเยอะขึ้นเนาะอันที่สามที่ผมต้องรักษาไว้นะก็คือรักษาการกระทำเพื่อความสำเร็จเนาะ ใครๆเนี่ยหลายๆคนนะเขาบอกว่าใครๆก็คิดได้เนาะแต่ทำสิ่งนั้นน่ะทำจนสำเร็จเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกเขาบอกว่าหลายๆคนเริ่มต้นได้เนาะเริ่มต้นการกระทำของเราได้เริ่มต้นว่าเราจะไปทำอย่างนั้นเริ่มต้นไปทำอย่างนี้แต่มีน้อยคนมากที่จะทำแล้วก็ติดตามมันจนประสบความสำเร็จเนาะตื่นมาทุกเช้าเนาะเราต้องทำอะไรเนาะเราก็ทำสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำเนาะเราก็จะได้เหลือเวลาที่ไปทำในสิ่งที่อยากทำในเวลาที่เราอยากทำเนาะเพราะฉะนั้นงานของเรามีก็ไม่กี่อย่างเนาะก็ หนึ่ง ยู สาม เอส หนึ่ง เอ็ม เนาะก็คือใช้สินค้าเนาะแล้วก็ sponsoring นะแล้วก็ selling แล้วก็ service เนาะแล้วก็ meeting เนาะก็ทำอยู่แค่นี้แหละสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญก็คือว่าแม้คุณเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าคุณเปลี่ยนแปลงและคุณรักษาสามสิ่งนี้ไม่ได้เนาะก็โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็มีได้ยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยเกือบจะรักษาสามสิ่งนี้ไปไม่ได้เนาะ นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่าวันนี้ที่พวกเราเนี่ยกำลังไล่ล่ากันอยู่เนี่ย เราอาจจะกำลังไล่ล่าความมีความสุขเนาะ เพราะในธุรกิจเราเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้ในเรื่องของเงินอย่างเดียวเนาะ หลายๆคนเนี่ยถ้าทำงานเนี่ยก็ไปทำงานที่อื่นก็ได้เงินเนาะ แต่อาจจะต้องทำงานเยอะเนาะ แต่ธุรกิจเราเนี่ยทำงานเนี่ยไล่ล่า happiness เนาะ ก็คือไล่ล่าความสุขเนาะ ยิ่งเรามีความสุขเนาะ ยิ่งเราทำงานแล้วทำช่วยเหลือให้ผู้คนได้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะ สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะบอกว่าผมใช้คำว่า ไม่ร่ำรวยเท่ากับคนอื่นเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เนี่ยความสุขเนี่ยผมจะน้อยกว่าเสมอไปนะ เพราะอะไร เพราะณปัจจุบันนี้ผมอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเท่าคนอื่นเนาะ มีรายได้หลักล้านเหมือนคนอื่นนะ ผมอาจจะมีรายได้แค่หลักแสน แต่ UnileverLife เนี่ยมันมอบความสุขที่มันเป็นความสุขที่เราสามารถมีอิสระในการเลือกเนาะ มีอิสระในการใช้ชีวิต และก็มีอิสระในการทำงานเนาะ อยากจะฝากไว้นะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ทั้งชีวิตจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ก็คือเรื่องของทัศนคติที่ดีไว้ให้ได้เนาะ และอันที่สองก็คือบรรยากาศในการที่เราจะอยู่ในบรรยากาศของความสำเร็จเนาะ อยู่กับ upline อยู่กับใครหลายๆคนที่ทำให้เราไปสู่ข้างหน้าได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็รักษาการกระทำให้ได้นะ เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายเนาะ ใครๆก็เปลี่ยนแปลงได้นะ แต่การรักษาทัศนคติในการเปลี่ยนแปลงรักษาสามสิ่งนี้ไว้เนาะ ก็ Transforming Life for Life นะครับ เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนทั้งชีวิตเนาะ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่าถ้าคุณเปลี่ยนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่คุณต้องรักษาการเปลี่ยนแปลง รักษาทัศนคติที่ถูกต้อง รักษาในเรื่องของบรรยากาศที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า แล้วก็รักษาในเรื่องการลงมือทำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้เปลี่ยนแปลง แล้วก็ได้เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนทั้งชีวิตมาแล้ว ก็มาเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้ทุกคนได้ลองเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนทั้งชีวิตนะครับ สวัสดีครับ
ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีไม่ฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวีฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดีทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกทีที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี ร้อยแก่เท่าคงจะไม่ดีมีฉันดูแลตัวเองต้องเริ่มจากตอนนี้ ร่างกายต้องการดีดีที่มีมาในมากีตับไตไส้ผู้ฉันดีและเธอได้นอนและฝันดีเดลฟินิดีนให้ภูมิต้านทานเธอดีมันมีฮีโร่ตรงนี้ก็พร้อมเปลี่ยนจากมีเป็นวีฉันจะดูแลเธอยังไงถ้าตัวฉันยังไม่ดี ทุกสิ่งรอบกายมันทำเธออ่อนแอลงไปทุกที ที่เธอและฉันต้องการคงเป็นสารดีดีย่อมาจากเดลฟินิดีนมีในเบอร์รี่ต้องมี ดีดีจากเบอร์รี่ในมากี